รวยจากไหน ซื้อกระเป๋าครั้งละ 5 ล้าน ใบเตยสุธีวัน เศรษฐีนีอันดับต้น เป็นถึงระดับ VVIP ทุกแบรนด์ ชีวิตหรู หลังแต่งเข้าตระกูลดัง เป็นที่รู้กันว่านักร้องสาวลูกทุ่งใบเตยอาสยาม เป็นอีกคนที่ชื่นชอบการแต่งตัว และรักในการช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจ ล่าสุด ใบเตยเปิดคลังแสงกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรู บางรุ่นมีแค่ไม่กี่ใบในประเทศไทย ในรายการพังตู้ หลายคนตะลึง เมื่อใบเตยได้เล่าถึงการเป็น VVIP ของทุกแบรนด์ให้ฟังว่า หากเป็น VVIP จะได้ดูของใหม่ก่อนใคร ได้ซื้อก่อน เวลาไม่สบายหรือเทศกาลใดๆ เซลล์ก็จะส่งของขวัญมาให้ตลอด แต่กว่าจะได้เป็น VVIP ของแต่ละแบรนด์ ก็ไม่เหมือนกัน บางแบรนด์ช็อป 15 ล้านต่อปีถึงจะได้รับของขวัญ ตอนซื้อไม่คิดว่าจะถึง แต่พอได้รางวัลถึงกับตกใจว่าซื้อขนาดนี้เลยเหรอ ช้อปปิ้งต่อเดือนไม่ต่ำกว่า 5 ล้าน อย่างที่สาวใบเตยซื้อ คือเป็นแค่ลูกๆ ตัวเล็กๆ ส่วนกระเป๋าที่ใบเตยมี ก็จะเป็นใบที่มีไม่ถึง 10 ใบในประเทศไทย เพราะชอบสะสมของที่เป็น rare มีกระเป๋ารุ่นที่ลิซ่าแบ็คพิงค์ถือ หายากมาก ซื้อมาเพราะเรียบดี มีเข้ามาที่ไทยแค่ 3 ใบ และอีกหลายๆ แบรนด์ที่หายากมากๆ หลายใบก็เหนื่อยอยู่กว่าจะได้มา ล่าสุด ด้านใบเตยและดีเจแมน เปิดไลฟ์ ชี้แจงคดี forex 3D ยันไม่ได้โดนจับ เพราะเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ไม่ใช่แม่ข่าย ที่รู้จัก CEO ก่อนทำแชร์ แจ้งภาพนั่งประชุมร่วมกันคืออะไร ส่วนเรื่องคดี ก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่